สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมกกอกตอนนี้เราก็
พาเมียมาปัวบ่
เราก็จะเดินทางกลับแล้ว ผลการไปหาหมอ ก็ปกตินะครับ ไม่ได้เป็นอะไร แต่
เป็นเป็นอยู่บ่แต่ว่าบ่เป็นหลาย
แต่จะปวด ปวดกล้ามเนื้อเฉยๆมั้งหมอบอก อาจจะเป็นปวดกล้ามเนื้อนะ
อืม
เวลาที่นั่งนานๆหรือ อะไร
ยกของหนัก
ยกของหนัก ประมาณนี้ ก็ช่วงนี้น้าต่ายก็ไม่ได้ยกอะไรหนักนะ น่าออกเส้นนี้ใช่ไหม
ๆอืม
ไปนี่เนาะ
อืมมาซ้ายมา
ซอย ซอยนี้ไหม
เออ
น่าจะใช่เนาะซอยที่สอง
น่าจะใช่ซอยนี้แหละ
ออกได้ไหมซอยนี้
ได้ เดี๋ยวเราจะไปรับยาชีกันค่ะ
เราจะไปรับยาชีนะ
หา ไปหาคนละคลินิก
หันไปหาเจ้าอยู่
นั่นก็ได้ เราจะไปไปหาหมอคนละคลินิกกับยาชีค่ะ
ไม่ใช่หลายดอกไม่ใช่ ไปรับยาชีกลับนะ
รับยามาแล้วสองอาทิตย์ ยาคือหลายแท้ข่อยว่าข่อยสิกินเบิดบ่น้อข่อยว่าอยู่
อ้าวถ้าเราคิดว่าปกติแล้วก็
<laughs> หยุดเนาะ
หยุดหยุดหยุดกินดิ ถ้าเราหายดีแล้วเราจะไปกินทำไม ถ้ากินเยอะมันก็ให้โทษยา
เอาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เฮ้ย อย่าใช้
อืม เลี้ยวซ้ายเราจะไปรับยาชี นั่นไง
เลย
นั่นไง
น่าจะจอดแค่นี้แล้ว
อ่าจอดแถวนี้ก็ได้ นั่นไงล่ะยาชีก็ค่ะข้ามถนนมาแล้วงอกแงกงอกแงกมาแล้ว
ข้ามถนนมาแล้วนะ ตอนนี้ ไปรถมี <coughs> อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เดี๋ยวเจอรถมาแล้วครับมาแล้ว ยายชีมาแล้วมาขึ้นรถ
มาแล้วยาชีมาแล้ว นี่ หาหมอเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่า เจ้าผู้คลิปหลาย <laughs> เจ้าผู้คลิปหลายกลับไปหาหมอมาแล้ว <laughs> พากันนักคลิปเบิดมือเบิดเว้น
นี่
สต็อปไปก่อนแป๊บ
กลับเลยไหม
กลับเลยแล้ว หาคลิปอยู่เฮือนไปแล้ว
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดนะ เขาฉีดยาเลยว่ะ
ไม่ได้ ให้ยาสอด
อันนี้นะฉีด ฉีดถ้าเข็มหนึ่งหกร้อย
ยายาชีฉีดยาเข็มหนึ่งหกร้อยแล้วคะ
เอาครับเราเดินทาง
หกร้อยกับยาไปกินสองอาทิตย์
โอ้ยาชีก็ได้ยาไปกินสองอาทิตย์เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ของน้าต่ายไม่
เอามดนะ
ได้สองอาทิตย์แต่ว่าเออไม่ได้ฉีดยาแต่หมดไปหลายเบาวิวเลย
นะคะ เท่าไหร่ของหน้าตา พอหิวเลยบ่
ฮะ เบาวิวเลยคุณนายาแต่กันได้ลื่น
ค่ะสวัสดีค่ะสู่ช่องยาชีกกอก
เกือบ
ไข่ไข่ก็บ่เป็นไข่
ไข่ก็เป็นไข่
เบาวิวเลยกระเป๋าเบา
เครื่องเครื่องเครื่องหมื่น
แล้ว
เครื่องหมื่นเพราะว่า
อันนั้น
อันตรซาวเลยเด้
เขาบอก
ไปอัลตราซาวด์ด้วยยา
อุลตราซาวด์ด้วยโอ้
ใช่ไปอัลตราซาวด์
มันเลยแพง
แม่น ยาฉีดยาเข็มเข็มหนึ่งแล้วก็ ยาเอาเมื่อให้สองอาทิตย์
อ๋อ
ถ้าไม่หายก็มาใหม่
แต่ว่าค่อยค่อยก็เขานัดอยู่
นั่นเดี๋ยว
หมอนัดกินยา
หมอนะว่าถ้าหายก็ถ้าหายถ้าอะไรก็ปกติก็ไม่ต้องมายายาย
อืม
ไม่ต้องมาหมอว่าถ้าไม่หายก็กลับมาดูใหม่
ใช่ ก็น่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละ
อ่า
หมอนัดให้มามาอีกไหมเธอ
ของค่อยก็นัดสิ
นัดวันไหน
นัดวันที่สิบสอง
เดือนหน้า
อันนี้เขาไม่ได้นัดของย่าไม่
ใช่
อะไร
ได้นัด
ออกใบนัดให้
ตกอะไรตก
อ๋อของย่าไม่ได้นัดแต่ว่าเพียงบอกว่าถ้าไม่หายก็มา
อ๋อ
ประมาณ
มีใบนัดแล้วมียาเต็มถุงเลย
แดงหรือเขียวเลย
ยาเต็
<laughs>
มันแดงหรือเขียวเลย
มถุงเลย
อ๋อ
ยาสองอาทิตย์
ไฟแดงหรือไฟเขียว
ยาสองอาทิตย์
ไฟเขียวบ่
ทางตรงทางตรงไฟเขียว
ของ ของยาบ่หลายได้สมหกร้อย แต่เนี่ยก็ถึงหมอก็หมอน่าจะ
ของค่อยน่ะหลายเต็มถุงเลย
ยาเม็ดยาเม็ดบ่ยาบ่ยากินบ่เม็ดห้านิ้วมือนี่นะ
โอ
บอยาสอ้ดอ่ะนะ
บ่
ยาสอง
ปาแต่มันสิกินได้กันคืออยู่
ยาสอด
อ๋อ
ของยาที่จะนี่
หาคนละโรค
คนละโรคคนละหมอ
คนละคนละหมอ
หมอนะ
แต่หมอวันนี้
โคตรดีเลยโคตรดี
แพงแพงอยู่แต่ว่า
ดี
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 อ่า
ในสำหรับความคิดนะดี ตัวละเอียดเนาะน่าเสริมเนาะ
แม่น
อ่า
เวลาตรวจเขาก็เรียก เราเข้าไปด้วยไปฟังด้วยกัน
อ๋อไปฟังด้วยกัน
ใช่
ว่ามัน เป็นยังไงเป็นยังไง
สาเหตุที่ไม่มีน้องก็เจ๋งใช่ไหม
ไม่
โอ้ยมัน
คนละอย่าง
มันมันนี่หลายหมอบอกว่ามันนี่หลายบ่ต้องเอาดอกประสันน้อง
บอ อ๋อก็ต้องเอาเอาก็เจ๋ง
<laughs> หยอกหยอกนะคะ
อยากอยากได้น้องอยากก็เจ๋งอยากได้น้องสาว
น่าจะพอแล้วแหละ
ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงหลาน
รอเลี้ยงหลานรอเลี้ยงลูกก็เจ๋ง
เราเลี้ยงหลาน ก็เจ๋ง
มันแหงว่องอยู่
มันยังว่อง
ตอนนี้กลับแล้วนะคะตอนตอนนี้เดินทางกลับแล้ว
กลับแล้ว
นี่เดิน
เดี๋ยว
เดินทางกลับบ้าน
เดินทางกลับบ้าน
ผลการตรวจของ
ต่อไปนี้เราก็จะกินไม่ให้กินอะไรแล้วไม่ให้ท้องผูกหมอบอกว่าอย่าห้ามท้อง
ใช่
เราก็ต้องงดแหละ
ห้ามท้องผูก
งดงดของเผ็ดของหมักของดองงดทุกอย่าง
นี่แหละ ของน้าต่าย ห้ามตูดเปียก
นะอ๋อ
ไม่ให้เปียกได้แต่ว่าให้ระวัง
อ๋อ ต้องของหมักของดองของอะไรเราก็ทานไม่ได้แล้ว
เมื่อบริซื้อตำปูไปฝากลูกชายไปร้านนั้นนะแซ่บแซ่บเมื่อวานไปกินกับป้าแตน
<laughs>
นั่นเลย
แมน
พอแล้ว
ป้าแตนก็นั่นโอ้อดละยากินมาได้
หาเยาท่านกินยาอย่างหาเยาท่านคลำหรอก <laughs> แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ค่อยคลำอะไรนะ
<laughs> แต่อันนี้ให้พลัง
ไม่ อันนี้ไม่ได้ให้
ไม่ไม่ให้กินของหมักของดองของเผ็ดอะไรก็จะกินไม่ได้
อายุ ย่าหนิงไม่ได้เอามาให้สักเทื่อ ก็เลยกินได้
ของหมักของดอง
<laughs> ของหมักของดอง
<laughs> แม่เบนก็เป็นในน้ำเฉยๆเนาะอ่ายังไม่ได้เป็น อะไรเป็นดองปลอมๆอยู่
อ่า
เออเป็นดองปลอมๆอยู่
อ่า เฉย
เดี๋ยวจะซื้อกลับไปกินที่ บ้านแล้วก็ไปกินที่นาตาชานด้วย
ๆป้าแตนจะโอ้ป้าแตนมาไม่ทันหรอก
โอ้ป้าแตนถ้าได้ออกจากบ้านนะป้าแตนน้ำมืดพุ่นละ
มืด จะไปกินกับตากับยาย
พ่อใหญ่นี่ยืน
ขายพวงมาลัย
ขายพวงมาลัย
ติดป้ายเพ้อนะหน้าปาก
เออ
มันเหี่ยวแล้วบ่ซื้อแล้ว
ตอนนี้เขาขายพวงมาลัยนี่เขาจะติดหน้าอันนี้เลยยี่สิบบาทเลยเหรอ
อ่าใช่ ยี่สิบบาท
วันนี้วันพระคุณว่า
วันนี้วันพระ
อ๋อวันนี้วันพระให้มา
วันนี้วันพระ
ทันบ่
สำหรับคลิปนี้ติดไฟแดงนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
อ๋อ